เฮ้ย JJJ เหรอ
ฮะ
ตีตัว J ตีนี้ไม่เคยเจอว่ะ
เอ้ย เออว่ะ
ตี 3J ไม่เคยเจอ เคยเจอแต่ 2J 2J โบ <laughs> ไม่เคยเจอตี้ 3J มาก่อน 3J นี่ต้องเป็นไงอะท่อนบน 1J ท่อนล่าง 2J เหรอ ผมจำไม่ได้แล้วสูตรเครื่อง
นะ
3J ไม่รู้ท่อนบน 1 ล่าง 2 หรือว่าบน 2 ล่าง
ท่อนล่างสอง
1
ท่อนล่างสองฝาของหนึ่ง
เออเป็น 3J ใช่ไหม
เป็นสามเจ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะผมจำไม่ได้แล้วสูตรมันทำยังไง
ไอ้สองคนนั้นมันบ้าหรือเปล่าวะโดดไปนู่นอืมคนดีที่ไหนก็ทำกันเลยบ้า
ใช่ คนดีเขาโดดไปลงใกล้ๆโซนที่คนอื่นลงถึงแล้วก็ โดนยิงตาย
ใช่
<laughs> แล้วก็ไปล็อบบี้ อยากได้ sniper ที่เป็นคาจังเลย คาหรือไม่24 09พอแล้วมั้ง เอาอีกสักหน่อย
เกมเมื่อกี้ก็ได้ที่หนึ่งเฉย
เอ
เพื่อนเพื่อนลากเอาเสียยิงไปสี่เพื่อนลากไปหก
โอ้โห แล้วก็โดนแบน
อ่ะใช่สิโดนแบนกูจะเล่นกับมึงได้เหรอ
ไม่ใช่ละ ไม่รู้อ่ะ <laughs> ผมอีกคลิปที่ผมส่งไปอ่ะคนนั้นอ่ะที่เป็นนักแข่งอ่ะ
อ่ะ
โดนแบนไม่พักเลย <laughs> น่าสงสาร
เออ
ดูแล้วใช่ไหม
ดูแลดูแล
มีนี่นะ K12 นะเผื่อสนใจ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อวันนี้ไม่เล่น K12 แล้วเหรอ
เบื่อเป็ดละ
ผมเปลี่ยนนะตอนแรกพกอย่างอื่นอยู่ พี่มีคูณอะไรอ่ะ
คุณหก
อ้าวเก็บไปเผื่อมีแล้วเหรอ
เอามาต่อกันเป็นคูณเก้าก็ได้
ไวเคนี่วิกเตอร์ดีกว่าลั่นเร็ว ดึงไม่ทัน มาแล้ว อ่ะคูณ6ใส่รถ เหตุผลเพราะได้คูณ8มาแล้ว แถมน้ำ2ป๋องด้วยในรถ
เพื่อนไปลงไหนวะ
เพื่อนลงโรงเรียนพี่สคูล
อยู่ในวงวะ
แล้วก็ แต่ว่าอ้าวไม่ได้อยู่สคูลนี่ว่า ล่าสุดมันอยู่ท่าเรือพี่มันรอขึ้นเรืออยู่ข้างหน้าเราเลย
โอเค
คือถ้าพี่ไปทันก็ขึ้นเรือพร้อมมันได้ เรือมีลำเดียวตรงนี้ วิ่งไปวิ่งมามีลำเดียวไม่ได้วิ่งสวนทาง
ท่าเรือใหญ่ตรงนี้ใช่ไหม
เก็บ ใช่ใช่ใช่เก็บคูณ6ไปฝากเพื่อนก็ได้ เรือมายังอะ ยังไม่เห็นเรือเลย เพราะว่าขึ้นเรือไปถึงท่าเรือโดนปุ๊บแล้วก็วิ่งขวาหน่อยเดียวก็เข้าวงละ
ไป
รัด ไม่ทันพี่ไม่ทันไม่ทัน เรือถึงแล้วขึ้นรถไปต่อเลย หรือไม่ก็ไปหาเรือเล็ก เรือเล็กซ้ายมือเรือเล็กซ้ายมือมีออกไปซ้ายมือตรงไปที่น้ำมีเรือเล็กอยู่ ไปขึ้นเรือละโอเค นั่นนะเรือเล็กข้างหน้า แล้วก็ไปเจอกันหลังเกาะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เจอกัน
มันบอกเรืออยู่นี่เรืออยู่นี่
mark 4ตรงนี้มีเรือ เข้าไปเรือ พับ ขับปาดมาเลยไหม ขับไปปาดมาเล่นๆ <laughs> เรือไหนเรือใหญ่ชนเราคว่ำบอกว่าพี่
อย่าไปลองนะ
ไม่น่าลองนะโอเคอย่าไปลองอย่าไปลอง แต่เรือได้โดน C4 ไม่พัง ทดลองแล้ว วง ข้ามเลยพี่ไป mark 4เลยพี่ไม่จอดแล้วที่ท่าเรือ
ไอ้เหี้ยไม่ได้เก็บไอ้นี่มา
อะไรอะ น้ำมันเหรอ
ผ้าพันแผล
อ้าว ในเรือใส่ของไม่ได้เอ้าไหนมันเรือมีลำเดียวไม่ใช่เหรอ
เอา
จอดจอดจอดรับเพื่อนไปด้วย โอเคไป ผมว่ามันต้องเล่นอะไรกันแล้วตกเรือแน่เลย
ไม่งั้นก็ตั้งใจโดด
ไม่แน่ถ้าไอตัวนี้โดดด้วยก็แสดงว่าตั้งใจ แต่ถ้าตัวนี้ไม่โดดก็
ไม่เดี๋ยวกูจะไปเทียบ เดี๋ยวกูจะไปเทียบให้มันโดดลงมา
ไปตามมาร์คเขียวนะพี่
โอเค
โดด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 รับเลยรับเลย ไปตามมาร์คเขียว มาไอ้ 3J โอเค
เหี้ยทำไมมันขึ้นอย่างนั้นนะ
ไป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  ไอ้ 3J ขึ้นละ
ไปมาเขียวนะ
มาเขียวมาเขียว
ขอต้อนรับเข้าสู่ 3J แบตเตอรี่
<laughs> ก็มีแต่ 3K
เอาเหรอเบอร์เผื่อบริษัทใหม่
<laughs>
แบตลิโพเลย
เป็นลิโพด้วยเหรอ
<laughs> เอ้า
เอา
อืมเอา
ดึงได้ไหมดึงได้ไหมขอไปดึงหน่อยดิ ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงได้พี่ดึงได้ดึงได้ดึงได้ หิว
แล้วมึงไม่มีนั่นเหรอ
ไปไปเร็ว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  เอาแล้วมึงอยู่ที่คนขับ
มึงไม่มีเหรอ
อยู่ที่คนขับ มันลืมฮิวมั้ง
ไอ้เหี้ย
ไปดิ
เออ
ไปดิมึงขับ เพื่อนไอ้เจไอ้ 3J ไอ้เทอร์โบ ไอ้ 3J เทอร์โบ แล้ววงไปอย่างไกลเลย
โอ้ย
หวังว่าขึ้นไปเจอรถนะ ดีตรงนี้มีทางขึ้นเล็งไว้แล้ว แล้วก็วิ่งยาวไปตีนเขาเลยพี่วิ่งยาวไปเขาไอ้นั่นอะ
เอาเรดาร์
ใช่มีเวลา1 นาทีนะ หิวให้เต็ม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  กระโดด
ไอ้เหี้ยข้างบนมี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 
กระโดด กระโดด กระโดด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  เห็นแล้วเห็นแล้วเข้าบนจักรยานออกแล้วนะ รถดั้งสี่เปล่าถ้าสี่ยิงเลยเอารถเราจะปล้นทุกอย่าง
มีมอไซค์
ไม่พอมอไซค์ เพื่อนใช้คูณอะไรอยู่อะ
รถนั่งสี่
อ๋อเจอ
รถสี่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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมาส้มเพื่อนไม่เปิดนะ เรียบร้อย ตายเลย เสียงอยากมีคนอยู่ในรถเลย ตายอีกตายอีกจ้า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  ตาย คุณหกใส่ให้ในรถนะ แล้วจะไม่มาร์กบอกเลยนะ เนี่ย โอ้ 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 โอ้ไฟไหม้โดดลงดีกว่าฉัน
โอ้โหลอยตัวกูลอยคุยเลย
<laughs> หมดเลยอ่ะ